สวัสดีครับ ครูชื่อครูอภิสิทธิ์โสรีกุล โดยในคาบนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนในการช่วยฟื้นคืนชีพ ก่อนที่เราจะพูดถึงขั้นตอนการช่วยฟื้นคืนชีพ ครูอยากจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอก่อนครับ
การทำ CPR หรือการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน เป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนควรจะต้องรู้ไว้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำ CPR และการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ AED เพื่อให้ทุกคนสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ในภาวะฉุกเฉินต่างๆครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้ามาประเมินสถานการณ์ว่าปลอดภัยพอที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยหรือเปล่า หากปลอดภัยพอให้รีบเข้าไปประเมินผู้ป่วย โดยการตบที่ไหล่เรียก คุณครับ คุณครับ หากผู้ป่วยไม่ตอบสนอง ให้รีบโทร 1669 หน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉิน จากนั้นให้รีบทำการ CPR หากมีผู้ช่วยเหลือ ให้ผู้ช่วยเหลือรีบนำเครื่อง AED มาครับ แต่หากไม่มีให้เรารีบวิ่งไปเอา AED มา และรีบทำการ CPR ต่อทันทีครับ การทำ CPR ก่อนอื่นให้หาตำแหน่งโดยการวัดกึ่งกลางหน้าอกระหว่างราวนม วางส้นมือลงไปที่ตำแหน่งครับนำมืออีกข้างลงมาประกบ แขนตึง หลังตรง 90 องศา โน้มตัวขึ้นมาข้างหน้า ทำการกด กดลึก 5-6 เซนติเมตร เร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที บางคนอาจจะงงว่า 100-120 ครั้งเนี่ยมันเท่าไหร่ ง่ายๆเลยครับ เพลงคุกกี้เสี่ยงทายครับ สมมุติว่าเครื่อง AED มาถึงแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดเครื่องครับ ในเครื่องจะมีแผ่นอิเล็กโทรดแล้วก็รูปแนะนำการใช้ครับ กดปุ่มเปิดเครื่องครับ
เครื่องทำงานปกติ ตั้งสติไว้ ตรวจการตอบสนองของผู้ป่วย ขอความช่วยเหลือ ติดแผ่นอิเล็กโทรด ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์ แนะนำให้ทำการช็อก ห้ามแตะต้องผู้ป่วย กดปุ่มช็อก
เครื่องแนะนำให้ทำการช็อกให้พูดว่าฉันถอยเพื่อเตือนตัวเองไม่ให้สัมผัสผู้ป่วย คุณถอยเพื่อเตือนผู้ช่วยเหลือไม่ให้สัมผัสผู้ป่วย ทุกคนถอยเพื่อเตือนให้ผู้ที่อยู่รอบข้างไม่เข้ามาสัมผัสผู้ป่วยครับฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย แล้วกดปุ่มช็อกครับ
ผู้ป่วยได้รับการช็อกให้เริ่ม CPR
CPR ตามจังหวะเครื่องครับ เราจะทำการ CPR สลับกับการใช้เครื่อง AED ไปจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึงครับ เห็นไหมครับ การทำ CPR ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่มีสติประเมินสถานการณ์ ประเมินผู้ป่วย โทรเรียก 1669 ทำการ CPR 100-120 ครั้งต่อนาที และใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ AED ซึ่งในปัจจุบันนะครับ มหาวิทยาลัยของเรามีเครื่อง AED กระจายอยู่รอบมหาวิทยาลัยเลย เพียงเท่านี้นะครับ ทุกๆคนก็สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีโอกาสรอดได้ถึง 50% เลยครับสำหรับหน่วยงานไหนที่ต้องการให้พวกเราไปสาธิต หรือว่าสอนการทำ CPR นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉิน คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลได้เลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ เราได้มีการตั้งหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินมหิดล ERT ที่ใต้หอ10เพื่อให้บริการผู้ป่วยทุกวันตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาพวกเราพร้อมให้บริการครับ
ครับเมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้ว เราจะเห็นขั้นตอนในการช่วยฟื้นคืนชีพจากพี่ในคลิปวิดีโอสอนแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะมาสอนครูจะให้เราฟื้นความจำก่อนว่าการช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ยคืออะไร เราจะช่วยฟื้นคืนชีพได้ตอนไหน แน่นอนครับว่าการช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ยก็คือการช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจ หรือหัวใจหยุดเต้นให้กลับมามีการหายใจและการไหลเวียนกลับคืนสู่สภาพเดิม เพื่อป้องกันการที่เนื้อเยื่อเนี่ยได้รับผลเสียจากการขาดออกซิเจน และทำให้เสียชีวิตได้ ซึ่งสามารถทำได้หรือสามารถช่วยได้จากการช่วยฟื้นคืนชีพพื้นฐาน ทีนี้เราจะมาไล่เรียงขั้นตอนกันช้าๆ จากการที่ครูพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับว่าการช่วยฟื้นคืนชีพจะประสบความสำเร็จสูงสุด หรือเพิ่มอัตราการฟื้นสูงสุด ต้องทำภายในกี่นาทีครับ ถูกต้องครับต้องทำภายใน 4 นาที เพราะว่าสมองของเราเนี่ยจะขาดออกซิเจน และจะทำให้เนื้อเยื่อสมองตายเนี่ยหลังผ่านจาก 4 นาทีไปแล้วจากการที่เราไม่หายใจ ดังนั้นเราต้องช่วยฟื้นคืนชีพ ผู้ที่หมดสติเนี่ยให้ทันภายใน 4 นาที โดยการทำอย่างไรครับ ขั้นตอนที่ 1 ปลุกเรียกดังๆ ก่อนที่เราจะปลุกเรียกดังๆ เราต้องประเมินอาการการหมดสติและประเมินความปลอดภัยก่อน โดยการดูว่าในรอบพื้นที่ของผู้ที่หมดสติเนี่ยเขาปลอดภัยไหม ปลอดภัยสำหรับเรา ปลอดภัยสำหรับเขาทำไมเราต้องดูก่อนว่ามันปลอดภัยไหม ให้นักเรียนนึกภาพครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน กลางสี่แยกไฟแดง พบผู้หมดสตินอนอยู่กลางสี่แยกไฟแดง แล้วเราพยายามเข้าไปช่วยฟื้นคืนชีพโดยที่เราไม่มองถึงความปลอดภัยเลย นั่งปั๊มหัวใจกันเนี่ยอยู่กลางสี่แยกไฟแดง โอกาสที่เราจะโดนรถที่มันตามมาเหยียบมีโอกาสได้ไหมครับ ก็มีโอกาสได้ถ้าไม่มีหน่วยกู้ภัยหรือตำรวจหรืออะไรที่เข้ามาจัดการในเรื่องการจราจรให้กับเรา มันก็เกิดอันตรายได้ หรือถ้าเกิดเป็นเคสของผู้ป่วยที่หมดสติจากการถูกไฟฟ้าช็อต แล้วเราเข้าไปช่วยเลยโดยเราไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยมันยังมีไฟฟ้ารั่วอยู่นะเราเข้าไปเราก็อาจจะโดนไฟฟ้าช็อตได้ฉะนั้นขั้นตอนแรกก็คือการสำรวจว่าพื้นที่ของมันเนี่ยปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย เราปลอดภัยเขาปลอดภัยสถานที่ปลอดภัยเราถึงจะเริ่มขั้นตอนที่1ได้ครับขั้นตอนที่1ของการช่วยฟื้นคืนชีพคือการประเมินอาการหมดสติทำอย่างไรตบเข้าไปที่บ่าของผู้หมดสติดังๆแล้วเรียกเขาดังๆถ้ายังไม่หมดสติเราก็เปลี่ยนท่าให้เขาแต่ถ้าเกิดเขาไม่สามารถโต้ตอบได้เราก็เช็คการหายใจโดยการที่ฟังเสียงหายใจก้มลงไปดูว่าเขาหายใจไหมหน้าอกของเขามีคันกระเพื่อมไหมและวัดชีพจรถ้าเกิดเขาไม่มีการหายใจเราอย่าลืมนะครับว่าเราไม่สามารถช่วยฟื้นคืนชีพให้เขาได้เพราะเราไม่ใช่มืออาชีพเราแค่มีทักษะดังนั้นเราต้องโทรให้หน่วยกู้ชีพฉุกเฉินและเรียกให้คนช่วยเหลือพร้อมกันอีกรอบหนึ่งขั้นตอนที่2ทำอย่างไรครับประเมินว่าเขาเนี่ยหายใจไหมโดยการก้มลงไปดูที่หน้าอกถ้าหน้าอกเขายังมีการกระเพื่อมแสดงว่าเขายังหายใจอยู่ก็เปลี่ยนท่าเป็นท่าที่เขาหายใจได้สะดวกช้าเช่นการตะแคงซ้ายหรือการตะแคงขวาแต่เกิดเขาไม่หายใจแล้วไม่มีเสียงลมหายใจไม่มีหน้าอกกระเพื่อมจับชีพจรก็ไม่เจอและขั้นตอนที่3ทำอย่างไรให้เราเรียกขอความช่วยเหลือตะโกนดังๆให้คนเหล่านั้นได้ยินช่วยด้วยช่วยด้วยพบผู้ป่วยหมดสติช่วยโทรเบอร์1669ให้ด้วยและไปเอาเครื่อง AED มาให้ด้วยขั้นตอนที่4จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนในท่านอนราบบนพื้นแข็งถามว่าถ้าเขานอนตะแคงอยู่เราก็จับให้เขานอนพื้นราบซะสังเกตดูดีๆว่ากระดูกคอของเขาประคองคอไว้เพราะว่ากระดูกคอสำคัญที่สุดแต่ถ้าเกิดเขานอนตะแคงอย่างนี้หรือนอนคว่ำอย่างนี้ถามว่าเราทำ CPR ได้ไหมครับแน่นอนทำไม่ได้เราจะไปกดหลังเขาอย่างไรจริงไหมเราก็จับพลิกเขามาให้นอนเหยียดตรงโดยประคองกระดูกคอให้ปลอดภัยอย่างที่สุดบนพื้นราบแข็งถามว่าถ้าเกิดทำบนที่นอนได้ไหมไม่ได้เพราะว่าการกดลงที่นอนมันก็จะยุ้มลง ขั้นตอนการเริ่มทำ CPR จำไว้นะครับทำ CPR จุดไหนครับที่เราจะต้องกดลงไปถ้าเป็นหุ่นแบบนี้เราเรียกหุ่นตัวนี้ว่าหุ่นสมชาย ถ้าเป็นหุ่นสมชาย เราจะกดตรงไหนแล้วก็ง่ายแน่นอนเพราะว่ามันเป็นหุ่นมันก็จะมีรูปหัวใจแปะไว้อยู่แล้วเห็นไหมครับเราก็วางสันมือนะครับลงไปที่ตรงหัวใจ แต่ถ้าเกิดเป็นคนจริงๆล่ะเฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ตรงหัวใจที่เราจะเอาสันมือของเราเนี่ยไปวางต้องเป็นที่ไหนสังเกตครับ กระดูกตรงกลางเนี้ยตรงกระดูกคอเราเนี่ยกับหัวนมข้างขวาลากลงมาให้มันชนกันมันชนกันตรงไหนเราเอาสันมือเราไปวางตรงนั้นเห็นไหมครับหัวนม กับกระดูกตรงกลางของตรงลำคอเนี่ยกระดูกเรนุ่มเนี่ยเราลากลงมากับหัวนมของเราลากมาชนกันชนตรงไหนวางสันมือไว้ตรงนั้นถามว่าข้างซ้ายข้างขวา สำคัญไหมไม่จำเป็นนะครับข้างตรงไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้แต่ที่สำคัญคือเราต้องวางมือให้ตรงคำถามอีกแหละถ้าวันนี้สมมุติว่าคุณยายเราอายุ 80-90 หมดสติพอดีเราเรียนมาว่าเราต้องจับตรงหัวนมพร้อมกับกระดูกตรงกลางลากลงมาแล้วยายเรานมยานตรงมาถึงพุงเราก็เลยจับหัวนมลากมาตรงพุงถามว่าถูกไหมครับไม่ถูกนะครับถ้าเป็นสุภาพสตรีหรือผู้สูงอายุที่ต้องการการทำ CPR เนี่ยให้เราดูฐานเชิงนมลากลงไปให้ชนกันกับกระดูกที่ลากลงมาจากตรงคอมันจะชนกันตรงนี้พอดีแล้วเราก็วางสันมือลงไปอัตราการกด 30 ครั้งต่อการเป่าปาก2ครั้งถามว่าถ้าเราไม่เป่าปากได้ไหมได้ครับเราก็กดไปเรื่อยๆด้วยความเร็วอย่างน้อย100ถึง120 ครั้งต่อนาทีจนกว่าหน่วยกู้ชีพหรือเครื่อง AED จะมาถึงถามว่ามันจะเหนื่อยไหมแน่นอนครับมันเหนื่อยเหตุผลที่ครูให้เรียกคนช่วยเหลือเพราะว่าจะได้มีคนมาเปลี่ยนเราถ้าเราทำคนเดียวแน่นอน5นาที6นาทีมันเหนื่อยแน่นอนครับวิธีการทำบอกไปแล้วจากในคลิปวิดีโออ่ะครูจะบอกอีกทีนึง สันมือวางลงไปข้างที่ไม่ถนัดอยู่ข้างล่างข้างที่ถนัดอยู่ข้างบนแขนทั้งสองข้างตึงยกตัวขึ้นให้แขนตั้งฉากกับลำตัวผู้ป่วยเมื่อแขนตั้งฉากแรงที่กดออกจากตรงไหนครับออกจากตรงข้อศอกหรือออกจากตรงหัวไหล่หรือออกจากตรงเอวมีบางคนกดลงไปโดยการพับข้อศอกถามว่าทำได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าเรากดแรงเกินไปกระดูกตรงนี้มันจะหักและมันจะไม่มีผลต่อการช่วยปั๊มหัวใจเราของเราจะเต้นผิดจังหวะต้องกดลงไปโดยความลึก 4-5 เซนติเมตรเท่านั้นแรงที่ได้ต้องออกจากหัวไหล่กดด้วยอัตราความเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีทีนี้นักเรียนก็จะงงว่า 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีมันจะประมาณไหนให้นักเรียนนึกจังหวะเพลงคุกกี้เสียงทายก็ได้ครับหรือนับตามจังหวะการเต้นของหัวใจที่เราถนัดเช่น1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10ไปเรื่อยๆจนถึง30ครั้งแล้วเป่าปาก2ครั้งก็ทำไปเรื่อยๆด้วยอัตราความเร็ว100ถึง120ครั้งครับทีนี้เรามาดูถ้าการช่วยฟื้นคืนชีพเมื่อกี้ครูบอกแล้วถ้าเหนื่อยก็ไม่ควรหยุดพักเกิน10วินาทีโดยการทำ CPR 2 คนเนี่ยต้องทำการนวดหัวใจอย่างน้อย30ครั้งผายปอด2ครั้งถ้า5รอบแล้วก็ให้สลับกันทำโดยช่วงเวลาที่สลับหน้าที่กันไม่ควรใช้เวลาเกิน5วินาทีคำถามคือแล้วเราจะต้องทำ CPR นานเท่าไหร่ล่ะ ก็นานจนกว่าเขาจะฟื้นแต่ถ้าเกิดเขาไม่ฟื้นเราก็จะต้องทำ CPR จนกว่าเราจะมีเครื่อง AED มาหรือหน่วยกู้ชีพจะมา อันนี้คือคำแนะนำในการช่วยฟื้นคืนชีพพื้นฐานครับ ถ้าทำได้จะช่วยให้เขากลับมามีการหายใจได้ปกติ กดลึกปล่อยสุดอย่าหยุดกดบ่อย กดลึกเท่าไหร่ 5-6 เซนติเมตร ปล่อยสุด ปล่อยให้หน้าอกขยายตัวกลับมาเต็มที่แล้วก็กดแต่ละครั้งโดยที่เราไม่ใช่ว่าเรากดลงไปแล้ว กดย้ำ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 ต้องปล่อยขึ้นมาให้สุดให้หน้าอกของเขาได้ขยายตัวกลับมาได้ปกติ เว้นระยะในการกดหน้าอกให้น้อยที่สุดไม่ควรเกิน 10 วินาที ในการสลับครั้งก็ไม่ควรเกิน 5 วินาที กดบ่อยอัตราการเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที เหล่านี้แหละครับคือหลักการที่เราต้องจำกดลึกปล่อยสุดอย่าหยุดกดบ่อย ถ้าถูกต้องวางมือถูก เราก็จะมีโอกาสในการช่วยให้ผู้ที่หยุดหายใจกลับมาหายใจได้ตามปกติครับทีนี้การช่วยฟื้นคืนชีพ ถ้าเรามีเครื่อง AED ด้วยเราจะช่วยฟื้นคืนชีพอย่างไร เมื่อคาบที่แล้วครูบอกไปแล้วว่าเครื่อง AED เนี่ยก็คือเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบพกพาชนิดหนึ่ง มันทำหน้าที่ในการวินิจฉัยหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ หรือการเต้นที่เป็นอันตรายถึงชีวิต ให้สามารถในการกลับมาเต้นได้ตามปกติ โดยการช็อตไฟฟ้ากระตุกหัวใจ โดยใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปหยุดรูปแบบการเต้นหัวใจที่ผิดจังหวะนั้น เพื่อเปิดโอกาสให้หัวใจกลับมาเต้นใหม่ในจังหวะที่ถูกต้อง โดยข้อบ่งชี้ในการใช้เครื่อง AED พูดไปแล้วเมื่อคาบที่แล้ว ห้ามใช้ถ้าผู้ป่วยยังมีสติ หรือเขายังหายใจ หรือหัวใจของเขายังเต้น ชีพจรของเขายังเต้น หรือมีสัญญาณอื่นใดที่แสดงว่ายังมีการไหลเวียนของเลือดอยู่ แต่เราจะใช้เครื่อง AED ได้ก็ต่อเมื่อคาดคะเนแล้วว่าหัวใจของเขามีการทำงานที่บกพร่อง การไหลเวียนเลือดของเขาทำหน้าที่ได้น้อยลง หรือเขาหมดสติ หรือเขาไม่หายใจแล้ว หรือชีพจรของเขาเนี่ยไม่เต้นแล้ว เราถึงจะสามารถใช้เครื่อง AED ได้ ขั้นตอนในการใช้เครื่อง AED 1 ครับ ตั้งสติต้องพยายามไม่ตื่นเต้นตกใจ เพราะถ้าเราตกใจกระบวนการต่างๆ มันจะทำให้การทำงานเป็นไปอย่างไม่ปกติ 2. เปิดฝาครอบ 3. จับผู้ป่วยตะแคงขึ้น แล้วนำฝาครอบหนุนใต้ไหล่ผู้ป่วย 4. กดปุ่มเปิดเครื่อง และ 5. ทำตามคำแนะนำของเครื่อง ขั้นตอนการใช้เครื่อง AED ครับติดแผ่นนำไฟฟ้าให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องตามรูปครับ โดยการวางแผ่นแรกบนอกข้างขวาแผ่นที่ 2 ใต้ราวนมข้างซ้ายให้แนบสนิทกับอกผู้ป่วย 2. เมื่อติดแผ่นนำไฟฟ้าเสร็จบอกทุกคนไม่ให้สัมผัสกับตัวผู้ป่วย ในระหว่างที่เครื่องทำการวิเคราะห์การทำงานของหัวใจผู้ป่วย ขั้นตอนที่ 3 ครับ ฟังคำแนะนำของเครื่อง หากเครื่องแนะนำให้ทำการช่วยฟื้นคืนชีพพื้นฐานก็ให้เราปั๊มหัวใจ 30 ครั้ง ต่อการเป่าปาก 2 ครั้ง ทำซ้ำจนกว่าผู้ป่วยจะหายใจได้เอง หากเครื่องแนะนำให้ทำการกระตุ้นหัวใจด้วยการใช้ไฟฟ้าช็อต ก็บอกทุกคนว่าไม่ให้สัมผัสกับตัวผู้ป่วย พร้อมกดปุ่มเพื่อปล่อยไฟฟ้าให้กระตุ้นหัวใจ แล้วฟังคำแนะนำของเครื่องจนกว่าผู้ป่วยจะหายใจได้เอง นี่นะครับขั้นตอนการใช้ปล่อยช็อตปั๊มเป่าแล้วก็ปล่อยแล้วก็ช็อตพึงระลึกเสมอนะครับว่าให้เราทำตามคำแนะนำของเครื่องอย่างถูกต้องและรวดเร็ว เครื่องมันถึงจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับขั้นตอนที่ 4 เมื่อผู้ป่วยสามารถหายใจได้เองแล้วให้เราจัดท่าผู้ป่วยโดยการให้ทางเดินหายใจของผู้ป่วยเนี่ยมันโล่งโดยการทำให้เขานอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาหรือการกดหน้าผากเสยคางขึ้นเพื่อให้เขาสามารถหายใจได้ถนัดขึ้น อันตรายจากการทำ CPR ไม่ถูกวิธีครูพูดไปแล้วครับว่าการทำ CPR เนี่ยมันมีอันตรายถ้าเราทำไม่ถูกวิธี ทีนี้เรามาดูว่าอันตรายจากการทำ CPR ไม่ถูกวิธีมีอะไรบ้างอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าเราวางมือไม่ถูกตำแหน่ง ก็อาจจะทำให้กระดูกซี่โครงหักได้ เช่น เราเคยรู้ว่าหัวใจของเราอยู่ข้างซ้าย เราก็เอามือไปวางไว้ตรงหน้าอกข้างซ้าย แล้วกดกดกดลงไปกระดูกซี่โครงมันก็อาจจะหักไปทิ่มปอดหรือไปทิ่มอวัยวะสำคัญสำคัญเช่นม้ามตับ โดยหากรุนแรงมันอาจจะเกิดการตกเลือดอยู่ภายใน และทำให้เสียชีวิตได้จากการที่คุณวางมือไม่ถูกต้อง 2. ถ้าเรากดแรงเกินไปหรือกดลึกเกินไปมากกว่า 6 เซนก็อาจจะมีผลต่อการทำงานของหัวใจ หรือทำให้กระดูกแตกหักได้ 3. การกดเบาเกินไป หรือกดเร็วเกินไป ก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆ ไม่เพียงพอและ 4 สุดท้ายครับ การเปิดทางเดินหายใจได้ไม่เต็มที่ หรือทำไม่ถูกวิธี หรือการเป่าลมเข้าไปมากเกินไป มันอาจจะทำให้ลงไปในกระเพาะอาหาร และทำให้เกิดอาเจียนหรืออาการท้องอืดได้เหล่านี้ครับ ที่สำคัญในการทำ CPR เราต้องตั้งสติสม่ำเสมอ แล้วให้นักเรียนเรียนรู้ขั้นตอนในการทำ CPR ได้อย่างชำนาญ เมื่อนักเรียนมีความรู้มีสติ มีการทำตามขั้นตอนได้แล้ว มันก็จะช่วยให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีอาการหมดสติได้อย่างถูกขั้นตอนและทำให้เขาสามารถฟื้นคืนชีพได้ครับอ่ะกิจกรรมวันนี้ข้อที่1ครับให้นักเรียนสรุปองค์ความรู้เกี่ยวกับการช่วยฟื้นคืนชีพ และการใช้เครื่องมือกระตุ้นหัวใจแบบอัตโนมัติ หรือ AED เนี่ยโดยการใช้แผนภาพความคิด ข้อที่ 2 ครับ ให้นักเรียนศึกษาวิดีโอจากใน YouTube ขั้นตอนในการช่วยฟื้นคืนชีพ และปฏิบัติตามได้ โดยแนะนำโดยการไม่ทำกับคนจริง หากเราอยู่บ้านเนี่ยเรามีหมอนหรือหมอนข้าง เราสามารถใช้หมอนหรือหมอนข้างในการฝึกได้นะครับ สรุปครับว่าการช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ยมีขั้นตอนง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอน แต่ถ้าเกิดเราไม่ฝึกปฏิบัติต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้นำมาใช้ได้ไม่เกิดผล และมันก็จะทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงในการที่ผู้ที่ป่วยหมดสติเนี่ยเขาจะกลับมาหายใจหรือกลับมามีหัวใจเต้นอีกครั้งเนี่ยมันก็มีโอกาสที่น้อยลง ดังนั้นให้นักเรียนพึงระลึกเสมอว่าในการทำ CPR เนี่ยนักเรียนต้องมีสติและเรียนรู้ขั้นตอนที่ถูกต้อง โดยขั้นตอนที่ถูกต้องเรามาไล่กันอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1สำรวจพื้นที่ความปลอดภัย เราปลอดภัย เขาปลอดภัย สถานที่ปลอดภัย ไม่ก่อให้เกิดอันตรายทั้งต่อตัวเราและต่อตัวเขา ขั้นตอนที่ 2 สำรวจว่าเขามีสัญญาณชีพไหม โดยการเอาหูฟังที่จมูกหรือที่ปาก ตามองที่หน้าอก ถ้าไม่มีการกระเพื่อมกระเพื่อมของหน้าอก หรือไม่ได้ยินเสียงหายใจออกมาจากทางจมูกหรือปาก แสดงว่าเขากำลังหมดสัญญาณชีพ ก็ให้เราทำการเรียกขอความช่วยเหลือและโทรเบอร์ 1669 แล้วให้เขาเอาเครื่อง AED มาด้วย ขั้นตอนที่ 3 ในการจัดเรียงท่า โดยถ้าเกิดเขานอนตะแคงอยู่ก็จัดให้นอนหงายถ้าเขานอนคว่ำอยู่ก็จัดให้นอนหงายบนพื้นแข็งขาเหยียดตรง ขั้นตอนที่ 4 ก็ทำการช่วยฟื้นคืนชีพโดยการหาตำแหน่งกระดูกเรนุ่มลากลงไป เต้านมลากให้มันชนกันแล้วเอาสันมือข้างที่ไม่ถนัดลงไปก่อนแล้วเก็บด้วยสันมือข้างที่ถนัดแล้วกดลงไปด้วยอัตราความเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีความลึก 4-6 เซนติเมตรทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่อง AED จะมาหรือจนกว่าหน่วยกู้ชีพจะมาถึง ครูหวังว่าการสอนขั้นตอนในการทำ CPR วันนี้จะช่วยให้นักเรียนเกิดความตระหนักในการที่เราจะต้องมีทักษะในการทำ CPR และนักเรียนก็จะนำความตระหนักนี้ไปศึกษาคลิปวิดีโอที่ครูแนบให้แล้วทดลองฝึกการทำ CPR ที่บ้านจากการทำ CPR บนหมอนหรือตุ๊กตาหรือหมอนข้างไม่แนะนำให้ทำกับคนจริงๆนะครับเพราะมันอาจจะเกิดอันตรายได้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปสำหรับคาบนี้ขอขอบคุณครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน